สวัสดีครับผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
และไอซ์ ธทิชาจตุรบุญค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ เอส ซี Sneak Peek นะฮะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก เอส ซี แอสเสท นั่นเองครับ ซึ่ง อีพี
ใช่แล้วค่ะ
นี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านหรูซีรีส์ใหม่ Modern Colonnade Style ครับ เป็นบ้าน สอง ชั้นนะฮะ ที่ถือว่าติดถนนใหญ่เส้นกาญจนาภิเษกเลยครับ
ใช่แล้ว
ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้น รับรองว่าดีไซน์ไม่ซ้ำที่ไหนแน่นอน เพราะเป็นแบบบ้านสไตล์ Modern Colonnade ครับเป็นการออกแบบโดยใช้เสานะ
ใช่แล้วค่ะ
มาเป็นจุดเด่นของเส้น facade บริเวณหน้าบ้านด้วยคุณไอซ์
ถูกต้องค่ะ และสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Lake Como ที่อิตาลีค่ะ ซึ่งจุดเด่นของทะเลสาบที่นี่เนี่ยจะมีลักษณะรูปทรงเป็นแบบตัว วาย นะคะ
อ่า
แล้วก็ทะเลสาบผืนนี้เนี่ยเขาก็จะล้อมรอบไปด้วยขุนเขา
ครับ
ซึ่งแน่นอนค่ะก็นำมาใช้ในการออกแบบโครงการนี้ด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีความแบบสบาย
อืม
แล้วก็ร่มรื่นนะคะ รวมไปถึงที่นี่เนี่ยก็มีเอกสิทธิ์เพียงแค่ สี่สิบสอง ครอบครัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัวจัดให้
ใช่ครับ และที่สำคัญนะโครงการนี้นะฮะทัศนียภาพสวยงามมากๆเพราะว่าเขานำสายเคเบิลสายไฟทุกอย่างเนี่ย
อืม ค่ะ
ลงใต้ดินหมดเลยคุณไอซ์
โอ้โห อย่างนี้ละค่ะหรูหราจริงๆ
หรูหรามากๆนะฮะที่นี่คือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เวสเกตครับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เวสเกตครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เส้นกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อถนนเส้นหลักด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ถนนชัยพฤกษ์ถนนรัตนาธิเบศร์ถนนสามสี่ห้าการรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับสถานีคลองบางไผ่เพียงสามกิโลเมตรครับ
และนอกจากนี้นะคะยังอยู่ใกล้กับ Central Westgate เพียงแค่ สิบ นาทีค่ะ ใกล้ทางด่วนศรีรัตน์ด่านชิมพลีเพียงแค่ สิบห้า นาที และนอกจากนี้นะคะก็ยังอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี และแถบนี้นะคะก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติรวมไปถึงโรงพยาบาลชั้นนำด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกเลยจุดสังเกตง่ายๆเลยอยู่ก่อนถึงโลตัสบางกรวยไซน้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับถนนตรงนี้ครับซึ่งเป็นถนนของลูกบ้าน เอส ซี แอสเสท เท่านั้นนะ
อ่าถูกค่ะ
ซึ่งมีระยะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรครับขับตรงเข้ามาก็จะเจอกับโครงการของเราเจอวงเวียนตรงนี้ก่อนแล้วก็จะเจอโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดเวสเกตและบริเวณตรงนี้ของตัวโครงการเนี่ยเขามีการออกแบบให้รับกับสไตล์ของบ้านนะฮะเช่นลวดลายของประตูรั้วนะครับที่ออกแบบให้ล้อกับตัว facade ของตัวบ้านนะครับจึงทำให้งานดีไซน์ของตัวโครงการเนี่ยเห็นไหมฮะซุ้มทางเข้าเนี่ยสวยงามมากๆและพอขับเข้ามาเนี่ยคือดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคุณไอซ์
อื ม อลังการมากๆเลยนะคะและที่นี่เนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมไปถึงกล้อง
ใช่แล้ว
ซี ซี ที วี ทั่วโครงการนะคะ ส่วนประตูทางเข้าโครงการเนี่ยก็มีการควบคุมด้วยระบบเข้าออกแบบ smart gate พร้อมกับการติดตั้งสัญญาณกันขโมยในตัวบ้านเป็นแบบระบบ Magnetic and Shock Sensor ค่ะ
อ่า
ทั้งหลังเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งค่ะ รั้วรอบโครงการเนี่ยสูงถึง สาม เมตร พร้อมกับเหล็กแหลม และรปภ.รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยนะ ต้องบอกว่า เอส เอส อะและความสำคัญตรงนี้มาก
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ และที่สำคัญตัวโครงการอย่างที่พูดไปเมื่อตอนเปิดรายการ
อืม
พอเข้ามานะฮะ เราจะเห็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆ เพราะเขาเอาสายไฟและสายเคเบิลต่างๆเนี่ยลงใต้ดินหมดเลยงานระบบ
อืม สะอาดตามาก
สะอาดตา เพราะฉะนั้นนะฮะเข้ามาเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความแบบ โอ อา หรูหรามากๆ และที่นี่ก็เป็นแบบบ้านใหม่ด้วยที่เราบอกไป
ถูกต้องแล้วค่ะ
แบบบ้านที่นี่ครับจะมีด้วยกัน สาม แบบ แบบแรก Type S นะครับ ทัสกัน ที่ดินเริ่มต้น แปดสิบจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน และมี หนึ่ง เมดพลาซ่า พร้อม สี่ ที่จอดรถครับ
และสำหรับบ้านแบบ Type M นะคะ จะมีชื่อว่า Ionic ค่ะ บนที่ดินเริ่มต้น เก้าสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน หนึ่ง ห้องเมดพลาซ่า และ สี่ ที่จอดรถค่ะ
และแบบที่ สาม นะครับ Type L Corinthian ที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสิบสี่ ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก มี double volume ด้วยนะครับ มี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน และ หนึ่ง เมดพลาซ่า พร้อม สี่ ที่จอดรถครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาชมแบบบ้านหลังใหญ่สุดในโครงการกันเลยครับ กับแบบบ้านที่มีชื่อว่า Corinthian นั่นเองครับ
ค่ะ
ที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ตารางวาพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยเขาให้ถึง ห้าร้อยสิบสี่ตารางเมตรเลยครับ
อือหือใหญ่มากๆเลยนะคะ และด้านในเนี่ยก็มีถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำสอง
โอ้
ห้องรับแขกนะคะ บริเวณ foyer เนี่ยก็จะมีเป็น double volume ด้วย
อ่า
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวนะคะ มี หนึ่ง ห้องครัวค่ะ รวมไปถึง หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และก็มี สี่ ที่จอดรถเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเลยฮะ
ไปค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่จอดรถกันก่อนนะ ซึ่งสามารถจอดในร่มตรงนี้นะฮะสามคัน
ใหญ่มาก
แล้วก็ในส่วนของข้างๆตรงนี้ได้อีกหนึ่งคัน
ค่ะ
จะทำหลังคายื่นออกไปก็ได้
อ๋อ
เท่ากับจอดได้สี่คันเลยนะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญครับบ้านทุกหลังเลยนะ เขารองรับระบบ อี วี Charger ไว้ให้แล้ว เพียงคุณผู้ชมซื้อ Wall Box มาติดตั้ง
ค่ะ
ใช้งานได้เลย เขาเดินระบบไฟไว้หมดเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
อ่ะ ง่ายเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถใช่ไหมคะ
ครับ
ขาดไม่ได้ก็คือห้องเก็บของ ประตูเนี่ยเป็นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บของไว้ด้านในได้เยอะมากๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ล้างรถนะคะ หรือว่าพวกไม้กงไม้กวาดได้
อืม
อืม แล้วก็มีประตูที่จะเชื่อมต่อเข้าไปด้านในบ้านตรงนี้ด้วยนะคะ
อ่า ตรงนี้เขาให้เป็น digital door lock จาก Samsung มาให้เลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกัน พื้นตรงนี้ครับคุณไอซ์เขาใส่ใจในเรื่องของผู้สูงอายุอีกแล้วนะครับเขาทำเป็นทางลาดชันตรงนี้เพื่อเอาไว้เข็น
อื ม วีลแชร์
วีลแชร์เข้าสู่ตัวบ้านนะครับ
ดีเลยค่ะ
เชิญเลยครับคุณไอซ์นะฮะนี่เขาให้ประตูไม้สักอย่างดีเลยนะ
อ๋อ
แข็งแรงแน่นหนานะครับ
สวยมาก
พอเข้ามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับจะเจอกับ double volume สูงขนาดใหญ่เลยทางโครงการเนี่ยเขาติดเป็น
ค่ะ
chandelier แบบนี้ให้ดูเลย
ใหญ่มากค่ะ
คือมันอลังการมากและสามารถที่จะมองจากข้างบนเนี่ย
ค่ะ
ลงมาเห็นข้างล่างได้มองลงมาเห็นแขกนะฮะเห็นชุดรับประทานอาหารหรือมุมเปียโนตรงนี้ก็มองเห็นได้เหมือนกัน
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เป็นห้องรับแขก เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าพื้นที่ space ตรงนี้นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าสามารถที่จะวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ แล้วก็เชื่อมต่อออกไปด้านนอกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่ แล้วก็เป็นบานสไลด์ที่สามารถจะออกไปสู่สระว่ายน้ำด้านข้างได้ พูลวิลล่าด้านข้างได้นะคะ แสงสว่างเข้าทุกด้านเลยนะคะ ประหยัดไฟด้วยค่ะ เราไปดูโซน dining area กันค่ะ
ติดกันนะครับจะเป็นโซน dining area ครับคุณผู้ชมครับทางโครงการเนี่ยเขาวางเป็นตำแหน่งชุดรับประทานอาหารเนี่ยได้ประมาณสักสิบที่นั่งเลยนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมว่าประมาณ สิบสี่ สิบหก ก็ได้เพราะตรงนี้กว้างมากนะครับตรงนี้ความจริงจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับแต่ทางโครงการเนี่ยเขากั้นให้ดูเป็นสัดเป็นส่วนระหว่าง living room กับพื้นที่รับประทานอาหารครับเรามาดูกันบ้านหลังนี้เป็นเนื่องจากว่าเป็นแปลงใหญ่พิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโครงการเขาเลยทำแบบนี้เลยคุณผู้ชมทำเป็นมุมสระว่ายน้ำนะฮะติดตั้งสระว่ายน้ำได้รวมไปถึงนู่นเลยฮะมี pavilion อ่าใครที่อยากที่จะเปลี่ยนบรรยากาศการทานข้าวนะครับก็ไปใช้ตรงนั้นได้ซึ่งก็จะมีเฉพาะบ้านตัวอย่างนะครับที่ทางโครงการเนี่ยเขาทำให้ดูเนื่องจากว่าได้พื้นที่ที่ใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ารอบบ้านเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงทั้งหลังเลยนะครับเรื่องของความโปร่งเรื่องของแสงเนี่ยสามารถเข้ามาสู่ตัวบ้านได้อย่างง่ายดายเลย
และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโซนค่ะ ด้วยความที่บ้านเนี่ยเป็นแบบหน้ากว้างนะคะ ก็สามารถที่จะจัดสัดส่วนแบ่งห้องได้เยอะเลยนะบริเวณนี้นะคะเราจะวางเป็นเคาน์เตอร์
อืม ใช่
island ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานจริงๆก็ทำได้นะคะ
อืม
แล้วก็จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยเราสามารถที่จะ
ใช่
built-in ทำเป็นครัวฝรั่งได้
อ่า
อ่ามีเครื่องอบนะคะ มีไมโครเวฟนะคะ หรือว่าจะทำเป็น sink แบบนี้เลยตามที่เราทำให้
คือ ฟังก์ชันตอบโจทย์มากเลยนะฮะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหาร
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก่อนที่จะเสิร์ฟลงไปที่โต๊ะก็ได้เหมือนกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่สี่กันครับคุณผู้ชมครับในความเป็นจริงเนี่ยตรงนี้จะเป็นผนังอีกหนึ่งห้องกั้นไว้นะครับเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เพราะว่ากระจกบริเวณด้านนี้ก็สามารถที่จะเปิดออกไปได้เหมือนกันเข้าออกได้จากทางฝั่งนี้ก็ได้และก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับคุณผู้ชมครับอ่าอย่างห้องน้ำที่นี่เห็นไหมฮะกว้างมากนะครับกว้างขวางมากสุขภัณฑ์เป็นของโคเลอร์ด้วยนะฮะหมดเลยมีช่องรับแสงช่องระบายอากาศด้วยนะครับแล้วก็ light step ด้วยนะพื้นเขาก็ยังใส่ใจในเรื่องของ Educare Solution นะครับแต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างทางโครงการเลยเอาผนังออกหมดเลยแล้วก็จัดเป็นวางตัวแกรนด์เปียโนแบบนี้
อืม สุดยอดเลยค่ะ
อื
เปียโนนี้ก็ได้ไปด้วยนะ
ม อ่ะก็ได้ไปด้วยเลยนะสำหรับบ้านตัวอย่างนะฮะด้านนี้เป็นห้องเก็บของอ่ะใหญ่ไหมคุณคิดว่าจะใหญ่ไหม
อลังการมาก ใหญ่แน่ๆ
คือ เอส ซี แอสเสท เนี่ยเราใส่ใจในเรื่องของห้องเก็บของมากคุณดูฮะ
<laughs>
ผมนึกว่าห้องนอนที่ห้านะฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ห้องเก็บของใหญ่มากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเก็บถุงก๊อฟเก็บกระเป๋าเดินทาง เก็บของอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ห้องนี้ได้เลย
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยก็มาเจออีกหนึ่งห้องน้ำนะคะสำหรับห้องน้ำนี้ก็จะเป็นแบบ
อ่า
powder room ไม่ใช่เป็นห้องที่เอาไว้อาบน้ำนะคะ
ครับ
ก็เอาไว้รองรับแขกเนาะแล้วก็มีโอ้มีกระจกบานใหญ่นะคะ
ใช่
สุขภัณฑ์ก็เป็นของโคเลอร์ค่ะ ไปดูห้องครัวกันค่ะ
อ่ะมาเจอครัวที่นี่กันหน่อยนะครับ ครัวที่นี่จะเป็นครัวแบบปิดนะ
โอ
นี่เป็นกระจกกั้นปิดแบบนี้เลยแล้วพอเข้ามาครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมเขามีช่องรับแสงช่องระบายอากาศตรงนี้เต็มที่เลย
้ ใหญ่โต
เพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารนะครับ ครัวหนักๆเนี่ยทำอาหารหนักๆไม่ต้องกลัวเลย เปิดกระจกตรงนี้ระบายกลิ่นออกไปได้เลย
โอ้ชอบมากเลยค่ะ
นะ
เนี่ยแหละ
อ่ะแต่ที่สำคัญฮะคุณแม่บ้านนี่เขาจะอยู่อย่าง
โอ้
สะดวกสบายมากคุณดูฮะ
ใหญ่มากค่ะ
อันนี้เป็น laundry area ทางโครงการก็ built-in ให้ดูเป็นตัวอย่างว่า
อืม
สามารถที่จะตั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ามุมทำกิจกรรม มุมทำ activity ของคุณแม่บ้านได้เลยทำงานบ้านได้ตรงนี้
ค่ะ โอ้โห
นะ
เหลือเฟือมากๆนะคะพื้นที่
มีห้องน้ำนะฮะมีห้องนอนที่ผมว่าใหญ่มากนะ
<laughs> ใหญ่จริงใหญ่จริง
เป็นห้องนอนคุณแม่บ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปดูบริเวณด้านหน้ากันต่อครับ
และทางโครงการนี้นะคะก็ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วยการติด Smoke and Heat Detector ให้ด้วยนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอครับ ทุกหลังเลยนะฮะก็ยังติดตัวระบบ Active Air Quality ไว้ด้วย ช่วยการจัดการเรื่องหมุนเวียนอากาศนะทำให้บ้านของเราเนี่ยอากาศสดชื่นตลอดเวลานะฮะต้องบอกว่าบ้านทุกหลังของ เอส ซี แอสเสท นะครับเรามีระบบสัญญาณการขโมย Magnetic กับ Shock Sensor ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญเราก็ยังมีรู้ใจ Home โอ เอส อีก
อย่างสมมติว่าเวลามีใครมางัดแงะนะคะ ตัวประตูบ้านหน้าต่างทุกบานเนี่ยก็จะมีเสียงส่งสัญญาณให้เราได้ทราบด้วยนะคะ แล้วก็มีส่งเข้าไปที่มือถือเราด้วยลงไปถึงที่รปภค่ะ
ใช่ครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้า
อื
เห็นไหมคุณดูดิเก็บรองเท้าได้เยอะมากนะคุณ
ม ใหญ่มาก อ่ะ เป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะจองซื้อบ้านในโครงการนี้นะคะ
โอ้โห เออ ใช่ครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นประตูที่ออกไปบริเวณที่จอดรถนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันครับ
โอ้ ค่ะ ไปค่ะ
ตัวบันไดนะครับเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กปิดด้วยไม้แดงนะปิดผิวด้วยไม้แดงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแข็งแรงมากๆคุณไอซ์
แข็งแรง จริงไม่มีเสียงเลยค่ะเดินขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับแน่นหนามากแล้วพอขึ้นมานะครับพื้นชั้นสองเนี่ยจะเป็นพื้นไม้แบบ engineering wood นะจะปิดผิวด้วยแบบลักษณะของไม้แท้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสวยงามเห็นไหมฮะเรื่องความหรูหรา
อ๋อ หรูหรา
เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โซนนี้เป็น Family Area คุณไอซ์เป็นไงใหญ่ไหม
ใหญ่โตมากมาดูกัน
โอ้โหแล้วก็ต้องบอกงี้ก่อนคุณผู้ชม ชั้นสองเนี่ยเขาให้ floor to ceiling เนี่ยสามเมตรนะฮะ
ค่ะ
แต่ใน Master Bedroom ยังไม่บอกว่ากี่เมตร เดี๋ยวค่อยพาไปดูฮะ
ค่ะ โอ้
อ่ะ มาดูมุมนี้ก่อนนี่คุณเห็นไหมสามารถที่จะแบบ
เล่นโยคะได้
เออ
ใหญ่ขนาดนั้นนะคะพื้นที่และชอบตรงที่มีช่องแสงขนาดใหญ่กระจกบานใหญ่แบบนี้ด้วย
เออ เปิดได้
ใช่แล้ว แล้วเนี่ยเข้ามาเสียงในบ้านคือเงียบมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนกระจกเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเก็บเสียงด้วยนะ
อืม
เท่านั้นยังไม่พอครับคุณไอซ์ครับ
ค่ะ
ในมุมด้านนี้นะ ยังเป็นพื้นที่โล่งๆนี่สำหรับทำเป็นห้องพักก็ได้นะที่มุมนั่งสมาธิก็ได้
อืม
หรือจะเอาลู่วิ่งมาตั้งไว้สักเครื่องหนึ่งก็ยังได้
ค่ะ โอ้ได้เลยอ่ะคุณไนท์ใหญ่มาก
อืม
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
เป็นมุมที่ใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ไป ไปดู
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสองห้องนอนทางฝั่งด้านขวามือของตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอกับห้องนอนลูกชายก่อนนะฮะ ต้องบอกว่าห้องนี้ใหญ่มากเลยนะ อยู่บริเวณตำแหน่งของหน้าบ้านนะครับ มีช่องรับแสงทั้งบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเต็มเลย แล้วก็ทางโครงการเนี่ย built-in ให้ดูว่าสัดส่วนในการใช้งานเป็นยังไง มีตู้เสื้อผ้ามาให้ มีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วนะฮะ ห้องนี้ถือว่าใหญ่ตอบโจทย์มากครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง
มาดูอีกหนึ่งห้องนอนที่อยู่ด้านหลังนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็ใช้เป็นห้องลูกสาวก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นแบบอื่นก็ได้นะคะ เราก็มีการตกแต่งให้ดูเนาะ ข้างในนะคะสามารถที่จะวางเตียงไซส์ขนาดแบบ king size queen size ได้หมดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ากระจกบานใหญ่มีอยู่นะคะ พื้นที่ด้านข้างทำเป็นโซนนั่งทำงาน โซนนี้นะคะ เห็นไหมเรามี built-in เป็นตู้เก็บเสื้อผ้า และด้านในนะคะก็จะมีห้องน้ำภายในตัวพร้อมกระจกบานใหญ่และก็สุขภัณฑ์ของโคเลอร์ค่ะ
และนี่คือสองห้องนอนที่อยู่ทางบริเวณด้านขวามือของตัวบ้านนะครับ แต่ก่อนจะเดินเข้าไปถึง Master Bedroom ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทางด้านนี้ฮะซ้ายมือของผมเป็นไงคุณไอซ์
อลังการเกินไปแล้วค่ะ พูดคำนี้ได้เลย
เออ
คือถ้าพื้นที่ไม่สูงจริงนะคะ ไม่สามารถที่จะวาง chandelier ขนาดใหญ่แบบนี้ได้ แล้วก็เรามองเห็นแขกด้านล่างจริงๆด้วย
อืม หกจุดแปด เมตรนะ บริเวณตรงนี้นะคุณผู้ชม
โอ้โห
แล้วก็สามารถที่จะเทคลงไปเนี่ยเห็นได้หมดเลย
อืม
หรูหราก่อนที่จะเดินเข้าห้องนอนคือแบบ อลังการมากเลยอะนะฮะ
สุดยอดจริงๆค่ะ
อ่ะพอเราเข้ามาที่ Master Bedroom ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห คุณไอซ์คะ เข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจากพื้นไปเพดานเนี่ยสูงมากๆเลย ประมาณ สามจุดห้า ได้ไหมคะ ความสูง
จะบอกว่าจาก
สามจุดห้าเมตร
floor to ceiling นะฮะคุณผู้ชมในห้อง Master Bedroom สี่เมตรฮะ
จริงปะเนี่ย
คุณ
คือปกติอะเราก็เคยเห็นสักประมาณ สามจุดห้า นี่คือพีคแล้วนะคะ
อ่า นี่สี่เมตรพอเข้ามาเนี่ยความโอ่โถงคือเต็มที่เลยคุณดูดิแล้วก็มันทำให้ดูโปร่งใช่ไหม
อ๋อ ใช
วางโซ่ฟาตรงนี้ก็ได้นะฮะเตียงนอนเนี่ยหกฟุตเจ็ดฟุตสบายๆแล้วก็ยังมีระเบียงที่สามารถที่จะเชื่อมออกไปสู่บริเวณด้านนอกได้ด้วย
ใช้งานได้จริงนะคะ
นะกระจกเขาให้พื้นถึงฝ้าเลยเพราะฉะนั้นเรื่องความโปร่งนี่
โอ้
สุดๆเลยนะฮะ ซึ่งในบ้านจริงเนี่ยตรงนี้จะไม่มีมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆหมดเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ทางโครงการก็ built-in ให้ดูเพื่อที่จะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่มาบริเวณ
โอ
walk-in closet นั่นเอง้ อ่า
คฤหาสน์ในฝันชัดๆเลยค่ะคุณไนท์
นี่ฮะเห็นไหมคุณดูสิ
ว้าว
ติดตั้งกระจกแบบนี้เลยนะฮะ
วางไอแลนด์
มี island ด้วย เอาไว้ใส่นาฬิกา
ขนาดวางวางอยู่ยังรู้สึกว่าเหลือเฟือค่ะ
แหวน ใช่ก็ยังเหลือเฟืออยู่นะ
โอ้โห
มีกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ และห้องน้ำจะบอกห้องน้ำที่นี่ก็จัดเต็มเหมือนกัน
เอา his and her
นะ ครับ ก็ให้แบบ his and her ด้วยสุขภัณฑ์จากโคเลอร์อยู่แล้วนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ดูนี่เกากั้นฉากอาบน้ำอะไรไม่ให้อ่างอาบน้ำใหญ่มากๆนะฮะ
มีอ่าง
อันนี้คือแบบลงไปได้หลายคนเลยทีเดียวเนี่ย สบายๆเป็นจากุชิอยู่แล้ว เห็นว่าเขาใส่ใจในเรื่องของความเป็น
อืม
luxury มากนะฮะ เพราะที่นี่เนี่ยก็คือเป็นความเป็นบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์ด้วย
สุดยอดเลยนะคะ
ก็จะได้ความโอ่โถงความอลังการแบบนี้ครับ
อลังการแต่ก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปดูแบบบ้านกันมาแล้วใช่ไหมคะคุณไนท์แต่ว่าส่วนกลางเนี่ยก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ
ใช่ครับ ข้างหลังเราคือ Club House นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมครับ เขาออกแบบไว้อย่างดีมาก ๆ และที่สำคัญออกแบบแบบ
อืม
Universal Design ด้วยนะฮะ จะเห็นตั้งแต่ทางลาดตรงนี้ไว้สำหรับเข็นวีลแชร์ขึ้นได้เลย จะมีการติดตั้ง stair lift ไปด้วยนะ รองรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะเดินขึ้นบันไดเองนะครับ อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ ตรงส่วนนี้ทางโครงการก็จัดเตรียมไว้ให้ครับ ภายใน Club House แห่งนี้ครับจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่ยาวมากๆเลยนะฮะ และเขาก็ยังแยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่ไว้ให้ด้วย รวมถึงมีพื้นที่เพื่อการพักผ่อนริมสระไว้ให้อีก และถัดมานะครับก็จะมีทางขึ้นอยู่ตรงบริเวณโถงบันไดครับ
และเมื่อขึ้นมาที่ชั้น สอง นะคะ ห้องแรกที่จะได้เจอก็จะเป็น Kids Room ค่ะ ให้เด็กๆเข้ามาเล่นเบาะบอลหรือว่าจะเป็นโต๊ะเล็กๆ ให้น้องๆ มานั่งขีดเขียนวาดรูประบายสี ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องฟิตเนสที่มีขนาดกว้างมากๆค่ะ จัดมาแบบโปร่งโล่งแล้วก็มีช่องแสงขนาดใหญ่รอบห้องทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งสบายนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะมองเห็นวิวสวนได้อีกด้วยค่ะ และอีกห้องก็จะเป็น Co-working Space ที่มีบรรยากาศน่าหยิบแล็ปท็อปขึ้นมาทำงานมากๆเลยค่ะ มีจัดไว้หลายมุมรับรองการใช้งานนะคะ ซึ่งสามารถที่จะพาเพื่อนๆ หรือว่าลูกค้าเนี่ยมานั่งคุยงานบริเวณนี้ได้ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานไว้ให้กับลูกบ้านได้ใช้งานด้วยค่ะ
และนอกจากคลับเฮาส์สวยๆทางด้านนั้นแล้วนะครับคุณไอซ์
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเจอกับสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ตรงนี้เลยที่เอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นสนามเด็กเล่นก็ได้มาวิ่งเล่นก็ได้นะครับแล้วก็จะมี
อืมค่ะ
pavilion ตรงนั้นไว้สำหรับนั่งพักผ่อน
ค่ะ เก๋มาก
อ่า
แล้วก็มีที่ให้นั่งสำหรับดูน้องๆ หนูๆ นะคะ เวลาเขาแบบเล่นของเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ มี water feature ตรงนี้ด้วยนะฮะก็เอาไว้เป็นการพักผ่อนริมลำธารนั่นเอง
อา โอ้โฮ
นะฮะถือว่าพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ ให้มาเยอะนะ จะเจอตั้งแต่บริเวณ
ใช่ค่ะ
main gate ทางเข้าประตูเนี่ยขับรถเข้ามาก็จะเจอเลย
จัดเต็มจริงๆอ่ะอืม
จัดเต็มเลยก็ถือว่าเป็นหน้าตาของผู้อยู่อาศัยที่นี่ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาชมบ้านหรูโครงการใหม่นะฮะบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เวสเกตครับ ถือเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ด้วยนะ สไตล์ Modern Colonnade นั่นเองจาก เอส ซี Asset ครับ ถ้าให้ชอบสักหนึ่งจุดคุณไอซ์
ค่ะ
เลือกชอบจุดไหนดี
แน่นอนค่ะ ไอชอบแบบบ้านนะคะ แบบใหญ่ที่สุดที่เราไปชมกันค่ะอืม
อืม อ่า
สวยมากเลยนะ เพราะว่าเป็นบ้านสไตล์ใหม่ ก็อย่างที่บอกว่า Modern Colonnade นะคะซึ่งตัวไอเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออแบบนี้การจัดบ้านนะคะ
ครับ
มันง่าย แล้วก็ใช้งานได้ทุกส่วนของตัวบ้านคุ้มค่าค่ะ
อืม โดยเฉพาะ Master Bedroom ที่เข้าไป
ใช่แล้ว คือสูงมาก ไอ้ก็รู้สึกว่าเออมีความโปร่งนะคะ แล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นสูงขนาดนี้เนาะ
ใช่น้อยครั้งนะฮะที่เราจะเจอบ้านเดี่ยวที่ floor to ceiling เนี่ยให้ถึง สี่ เมตร อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นและจุดแข็งของที่นี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อ่ะแล้วถ้าเป็นคุณไอซ์เองล่ะคะ ชอบส่วนไหนของโครงการนี้
อ่ะ ต้องบอกว่าทำเลที่นี่นะฮะไอชอบในเรื่องของทำเลที่ตั้งมาก อย่างที่บอกไปฮะติดถนนกาญจนาภิเษกเลย
อา ใช่ๆค่ะ
ขับรถเข้ามาเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรก็จะเจอกับโครงการของ เอส ซี Asset นะฮะ เดินทางสะดวกมาก ๆ และที่สำคัญเนี่ยสมมติออกไปใช่ไหมกลับรถข้างหน้านะฮะ
อืม อืม
เจ็ด นาทีถึง Central Westgate เลย
ค่ะ ใกล้มาก
หรือจะเลี้ยวซ้ายออกไปนิดนึงก็ถึงโลตัสตรงบางกรวยไทรน้อย ซ้ายมือก็ใกล้ๆนะจะบอกว่าตรงนี้community
อาใช่ ใช่
เยอะมากๆนะฮะ
ถูกครบเลย
และที่สำคัญในหมู่บ้านตรงนี้เกิดการขยายตัวออกมาจากบริเวณโซนพระรามห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ราคาที่อยู่ณตรงนี้มันยังที่สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้
ค่ะ อา อาใช่แล้ว
อ่าแต่ถ้าใกล้เมืองเข้าไปอีกก็อาจจะราคาสูงกว่านิดนึง
อ๋อใช่ค่ะถูกค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำเลถือว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจมากๆที่ตอนนี้คนให้ความสำคัญมากๆและที่สำคัญโครงการนี้
ค่ะ
สี่สิบสอง ครอบครัวคุณไอซ์
โอ้โฮ เรียกได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะ รับรองว่าอยู่ที่เนี่ยสงบ ถึงแม้ว่าจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ อันนี้ก็ชอบนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ทางโครงการได้เปิดให้เข้าชมแล้วค่ะ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเก้า ไปจนถึง สามสิบ ล้านนะคะ และก็พิเศษค่ะสำหรับใครที่บอกว่ารับชมมาจากรายการ เอส ซี Sneak Peek สามารถที่จะบอกที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะคะ เพื่อรับส่วนลดสูงสุดถึง สามแสน บาทค่ะ
อ่า
และสำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอสซีแอสเสท ดอท คอม ค่ะ
ใช่ครับ หากคุณไม่อยากพลาดการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ในช่องของ เอส ซี Asset Online ด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ